มาดูกันต่อเลยนะครับกับช่อง adisornfamily นะครับ ตอนนี้ อ่าทีมงานนะครับกำลังผสมปูนเพื่อเทคานนะครับคานบนอีกนะครับ ก็ งานเร็วมากครับตอนนี้นะครับนะทีมแบ่งสองทีมนะทีมก่อทีมฉาบนะครับ กระบะปูนสองกระบะนี้ก็จะผสมสัดส่วนต่างกันนะครับ เท ทับหลังกับก่อฉาบนะครับ ตอนนี้แอดก็นี่ครับ พาพี่พี เอฟ ซี มาดูผลงานนะครับ ใครเห็นภาพนี้เราว้าวไหมนะฮะ มันจะเสร็จแล้วได้พี่น้องตอนนี้มันได้ มันจะเสร็จครึ่งหนึ่งของรั้วทั้งหมดแล้วนะครับ เฉพาะรั้วรอบบ้านก่อนนะครับรั้วที่ก่อกำแพงก่อนครับ มัน ถ้ามาถึงนี่ก็เท่ากับครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็ โอ้ แป๊บเดียวผมว่านะครับนะทำงานนะ ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นนะโอ้โห ดูผลงานแล้วก็น่าประทับใจนะครับ อากาศจากร้อนอบอ้าวนะครับก็มีลมพัดเบาๆนะครับพอได้คลายร้อนกันนะครับ ดูบรรยากาศการเท คานนะครับนู่นนะครับ ดูมุมกว้างๆนะครับ พี่ๆทางบ้านจะได้นึกนึกภาพออกนะครับมุมกว้างๆเป็นแบบนี้นะครับ ดูมุมกว้างแล้วจะเห็นภาพแล้วจะ คิดออกนะว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ก่อได้ แถวลุงซีได้แถวที่สี่แล้วนะครับนะ นายช่างก็กำลังขึ้นแถวที่ห้านะครับ ก็ประมาณเจ็ดเจ็ดแถวนะครับ ฝั่งนี้เจ็ดแถวนะครับ เรา พาพี่พี่ เอฟ ซี ดู กลับเข้าไปดูด้านในนะครับ ตะไคร้เป็นกอดีมากเลยครับ อยู่บ้านนี่ ดับหมดแล้วนะครับ อยู่บ้านกอตะไคร้นะครับ เดี๋ยวจะหาไปปลูกใหม่อยู่นะครับ แต่ก่อนก็ดกแบบนี้ครับ พอถึงช่วงหนึ่ง ก็ ต้นมันก็เริ่มตายนะครับ ผมก็ เวลาทำอาหารเนาะก็ต้องได้ใช้นะครับ ตะไคร้นะครับ ขาด เมนูต้มๆเนาะ อันนี้เหมือนขุดเพิ่มมานี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำเสาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ขุดต่อออกมาอีกนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม